ความยาว สิบเก้า เซนติเมตรกันบ้างนะคะ โต๊ะกังเซนจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวย ลายที่หนึ่งค่ะ รวงข้าวแต่งกลางค่ะ เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างคะ สำหรับลายนี้ใส่ดูดีไหมคะ สวยไหมเอ่ย คอมเมนต์กันมานะคะ สายเลสสำหรับคุณผู้ชายกันบ้างนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยความยาว สิบเก้า จะเหมาะสำหรับคุณผู้ชาย สำหรับเส้นนี้นะคะ เวลาสวมใส่ก็เท่ดีนะคะ หน้ากว้างประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เซนติเมตรนะคะ ลวดลายสวยงามคล้ายๆเลสสายนาฬิกาเลยนะคะ เส้นนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ สิบเก้า เช่นกันนะคะ เป็นสายลวดลายข้าวโพดค่ะ ด้านหน้าค่ะตกแต่งด้วยแบบลายโอ่งนะคะ ลายไซส์ตัดลายเงาๆค่ะ สายก็เป็นลายข้าวโพดขนาดเท่าๆกันตลอดทั้งเส้นนะคะ ความยาว สิบเก้าจุดห้า แบบที่สี่แล้วค่ะ เป็นไงคะ สวยดีไหมคะ นี่ค่ะ มุมมองที่เราใส่ออกมานะคะ สวยจบจริงๆค่ะ ลายสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายสายลายด้านหน้านะคะ แบบที่ห้าค่ะ เราคั่นด้วยลายคุณผู้ชายสักนิดนึงนะคะ เป็นสายลายเลสนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยข้อมังกรนะคะ สามข้อ ลายนี้นะคะ สวมใส่ให้อารมณ์ความเท่ได้ดูดีมากนะคะ แล้วก็ไม่เอ่อเลสไม่กว้างจนเกินไปจนดูแข็งนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นลายโซ่ฝรั่งนะคะ เงาเงาเกลี้ยงๆแบบนี้ แน่นอนค่ะ ก็ยังเป็นคงเป็นลายที่ฮิตนะคะ แล้วก็เอ่อขายดีทุกน้ำหนักทองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สลึง สอง สลึง หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท ห้า บาทนะคะ ก็ใส่สวยเสมอค่ะ สำหรับลวดลายนี้ สำหรับเส้นตุ้งติ้งลงยาเส้นนี้นะคะ สายเป็นลายหกเสา แล้วก็ห้อยตุ้งติ้งถุงทองสีขาวและสีเขียวนะคะ เส้นนี้ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ขออภัยค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ เซน ผู้สวมใส่นะคะ สำหรับลายนี้ที่เรามีเนี่ย ก็จะต้องข้อมือค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ สังเกตได้จากว่าแอดมินใส่ต่ำมากนะคะ สำหรับเส้นสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ สายเราจะเรียกว่าเป็น เลด infinity นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยหัวใจนะคะ หก ดวงเป็นงานสวยมากๆ เส้นนี้จะมีความยาวถึงประมาณ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรเลยนะคะ ก็ค่อนข้างจะต้องมือใหญ่นิดนึงค่ะ แล้วก็เวลาเราสวมใส่ใช้งานนะคะ ตัวหัวใจที่เรียงกัน หก ชิ้นเนี่ยก็จะเต็มหน้าข้อมือพอดีพอดีเลยนะคะ แล้วก็บริเวณสายก็เป็นลวดลายที่สวยงามนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสินค้าสามารถแอดไลน์แอดเฟซมาสั่งซื้อได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงฝากติดตามรับชมสินค้าหรือลายสวยๆในคลิปถัดๆไปด้วยค่ะ